เอาบันยากาศยามแลงมาไล่งัวเข้าคอกเนาะ นี่ นกเอี้ยงนกเอี้ยง เฮ้ย คอกเด้อคอกเด้อ นี่งัวเฮาเนาะ ช่า คอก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  เฮ้ย คอกคอก นี่ นี่ หมดรักไปตัวนี้อืมไปเข้าคอกไป คอกอีขาวคอก เฮ้เฮ้ คอกคอกคอก เฮ้ย นางน้อยสองตัวนะรู้ไหม เฮ้ย คอกคอกคอก เฮ้เฮ้ คอกเด้อคอกเด้อ โอ้ได้ไม้สามตัวเนาะ เสื้อตัวนี้ไม้ล่าสุด เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ จื้อซื่อซื่อซื่อ คอกคอกนางคอก คอกนาง เฮ้ยคอก คอกเด้อนางคอกเด้อ เอาฟังเขาคอกเขาขังมันนี่ คำมายามแรงล่ะ เออแม่แม่เขาคอกไป ตอนนี้พามุ่งไปใช้นี่ เฮ้เฮ้ นี่ตัวน้อย เฮ้ เฮ้ คอกนางคอก